สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวัน ทางสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวี HCTV กันสักครู่หนึ่งนะคะ หลากหลายประเด็นข่าวเช่นเคยค่ะ ที่ฝ่ายข่าว HCTV เกาะติดสถานการณ์ต่างๆนำมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ วันนี้เราเริ่มต้นกันที่พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดราชบุรีนะคะร่วมประกอบพิธีเวียนเทียน เนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ เมื่อเวลา 20 นาฬิกาของวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะที่วัดมหาธาตุวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในการประกอบพิธีเวียนเทียน เนื่องในวันมาฆบูชา โดยมีพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดราชบุรี เข้าร่วมในกิจกรรมเป็นจำนวนมากสำหรับจังหวัดราชบุรีได้จัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ระหว่างวันที่ 12-14 กุมภาพันธ์ 2557 พร้อมด้วยการจัดงานประเพณีนมัสการพระมหาธาตุ โดยจัดให้มีกิจกรรมต่างๆนะคะอาทิเช่น ทำบุญตักบาตร ฟังธรรมเทศนา เทศมหาชาติ การประกวดสวดมนต์สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ประกวดบรรยายธรรม เทศมหาชาติ 13 กัน การถ่ายชีวิตโค การประกวดกล้วยไม้ การประกวดบอนไซ ประกวดบอนสี และการแสดงพันไม้ต่างๆค่ะ
สรรเสริญพระรัตนตรัย อรหัง สังฆังนะมามิ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะครับ คุณจะได้นำ พวกเรา
มีตั้งแต่วัตถุมงคล 40-50 ปีนะคะ สมเด็จบนหลังคาโบสถ์นะคะอันนี้
สโมสรไลออนขวัญเมืองราชบุรีนะคะจัดงานราตรีแห่งความรักเพื่อเด็กสตรีและสายตา เพื่อหารายได้ช่วยเหลือเด็กสตรีและสายตาค่ะ ที่อาคารจิตภักดีวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีนะคะนายสุธีทองแย้มปลัดจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานราตรีแห่งความรักเพื่อเด็กสตรีและสายตาที่สโมสรไลออนขวัญเมืองราชบุรีจัดขึ้นโดยมีแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งนะคะสำหรับการจัดงานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อหารายได้สมทบทุนสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆของทางสโมสรโดยเฉพาะเพื่อช่วยเหลือเด็กสตรีและผู้ที่มีปัญหาทางสายตาที่ด้อยโอกาสทางสังคมซึ่งทางสโมสรได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะทั้งนี้นะคะก็เพื่อให้เป็นไปตามปณิธานของสโมสรที่ต้องแสดงความรักต่อเพื่อนร่วมโลกโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคมบรรเทาความเดือดร้อนส่งเสริมชีวิตให้ดีขึ้นจึงได้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นค่ะ
ที่สโมสรตั้งไว้ทุกประการ ขอเปิดงานครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะคะเปิดศูนย์การค้า The Nine Shopping Mall ค่ะ ที่ศูนย์การค้า The Nine Shopping Mall ตำบลบ้านไร่ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์การค้า The Nine Shopping Mall โดยมีแขกผู้มีเกียรติร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะคุณนิษฐาเจริญทรัพย์ผู้บริหาร The Nine Shopping Mall กล่าวถึงการเปิดศูนย์การค้า The Nine Shopping Mall แห่งนี้นะคะว่าเดิมที่ดินบริเวณนี้เป็นที่ดินว่างเปล่าคณะผู้บริหาร The Nine Shopping Mall จึงเล็งเห็นว่าน่าจะเป็นทำเลที่เหมาะสมในการสร้างแหล่งค้าขายให้ประชาชนในบริเวณตำบลบ้านไร่ตำบลคุ้งกระถินตำบลคุ้งน้ำวนและอำเภอวัดเพลงได้มีสถานที่ในการทำมาหากินเป็นสถานที่สร้างงานสร้างรายได้และเป็นตลาดซื้อขายสินค้าอุปโภคบริโภคโดยไม่ต้องเดินทางเข้าตัวเมืองราชบุรีศูนย์การค้า The Nine Shopping Mall พร้อมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะคะโดยมีอาคารพาณิชย์จำหน่ายสินค้าต่างๆด้วยค่ะพร้อมกับช้อปปิ้งมอลล์จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคครบวงจรนอกจากนี้ยังได้จัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปและไม้ดอกไม้ประดับระหว่างวันที่ 12-17 กุมภาพันธ์นี้นอกจากนี้นะคะยังมีโครงการที่จะดำเนินการอีกหลายโครงการด้วยกันค่ะทั้งนี้ค่ะก็เพื่อเป็นการรองรับการเจริญเติบโตของเมืองราชบุรีในอนาคตต่อไปด้วยค่ะ
เดอะไนน์ช้อปปิ้งมอลล์ ตำบลคุ้งน้ำวนและอำเภอวัดเพ ได้มีสถานเป็นตลาดซื้อขายสินค้าอุปโภคบริโภค
3 2 1เชิญครับ เอาละฮะนี่คือ เรียนผู้ใหญ่มาเต็มงานเลยเห็นไหมฮะ
ชาวนาร้องต้นข้าวไม่ออกรวงนะคะเพราะหนาวจัดต้องปล่อยให้วัวลงไปกินเงินค่าข้าวก็ยังไม่ได้ค่ะส่งผลให้ชาวนานั้นได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักค่ะ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่กลางทุ่งนาหมู่ที่ 10 บ้านหนองตาจร ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีนะคะ หลังได้รับแจ้งจากชาวนาในพื้นที่ว่าต้นข้าวที่ปลูกมาแล้วกว่า 3 เดือนยังไม่ออกรวง หรือออกมาแล้วก็ไม่มีน้ำนมข้าว ทำให้กลายเป็นข้าวลีบกว่า 20 ไร่ ซึ่งจากการลงไปในพื้นที่นะคะก็พบนายศักดิ์สุโขประสบชัย อายุ 42 ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 26 หมู่ที่ 10 ตำบลทุ่งหลวง ซึ่งกำลังยืนดูแปลงนาที่เขียวขจีของตนเองอยู่ โดยนายศักดิ์บอกนะคะว่าเริ่มปลูกข้าวตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2556 ที่ผ่านมา โดยใช้ข้าวพันธุ์กข 29 ชัยนาท 80 ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวที่ชาวนาหลายคนเคยทำและได้ผลผลิตมามากมาย จึงนำมาลองปลูกดูในแปลงนาของตนเองจำนวน 20 ไร่ ทั้งใส่ปุ๋ยฉีดยา ลงทุนไปกว่า 40,000 บาท แต่ยังไม่มีรวงข้าว ส่วนที่มีรวงข้าวออกมาก็ไม่มีน้ำนม เมล็ดลีบ ทั้งที่ต้นข้าวก็สมบูรณ์แข็งแรง มีน้ำไม่ขาด แต่กลับไม่ออกรวง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นผลมาจากอากาศที่หนาวจัดในช่วงเดือนธันวาคม 2556 ถึงเดือนมกราคม 2557 ทำให้ข้าวไม่ออกรวง จึงไม่รู้จะทำอย่างไรค่ะ ต้องปล่อยให้วัวลงไปกินข้าวในนา ทั้งที่เสียดายนะคะ แต่เมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้ก็ต้องยอมให้เป็นอาหารของวัวไป และเงินที่ลงทุนไปนั้นก็จะได้จากค่าข้าวที่เก็บเกี่ยวในชุดที่แล้ว จึงนำมาลงทุนในการทำนาในครั้งนี้ก็หมดหวังที่จะได้คืนแล้วค่ะ
ส่งผลกระทบเลย
พอลองแล้วก็เจอปัญหาเนี่ยครับ
ลงทั้งหมดกี่ไร่เนี่ย
ไปประกวดแต่ไม่ได้ตังค์
20ไร่
20 ไร่เป็นเหมือนกันอย่างนี้หมดเลย
ใช่ครับทั้งหมดเลย
แล้วลงทุนไปเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ 40,000 กว่า
ลงทุนไป40,000 กว่า
ครับค่าพันข้าว20 กระสอบกระสอบละ580ราคาปุ๋ย 20 ลูก และแถม เงินค่าข้าวเขาก็ยังไม่ได้
ยังไม่ได้เงินค่าข้าวด้วย
โอเคผมไม่ได้แล้วก็บน
ด้านนายลั่นทม อู่ตะเภาอายุ 50 ปีนะคะอยู่ที่บ้านเลขที่ 41/1 หมู่ที่ 4 ตำบลอ่างหิน อำเภอปากท่อ ก็ได้กล่าวนะคะว่าตนเองทำนาในพื้นที่จำนวน 8 ไร่ แต่ในพื้นที่อื่นๆนะคะรวมแล้วประมาณ 30 ไร่ ช่วงแรกๆนะคะที่ปลูกข้าวก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ และยังเข้าโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลด้วย แต่เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีชาวนาที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกันนะคะบอกว่าน่าจะลองปลูกข้าวพันธุ์กข 29 ชัยนาท 80 ดูเพราะมีคนปลูกแล้วได้ผลผลิตดี จึงได้ไปลองซื้อพันธุ์ข้าวมาปลูกบ้าง ในแปลงนา 8 ไร่ ทั้งที่พันธุ์ข้าวก็แพงนะคะ แต่ด้วยความอยากลอง เพราะคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร และทางร้านที่ไปซื้อพันธุ์ข้าวมาก็บอกนะคะว่าปลูกได้ทุกฤดู ซึ่งลงทุนไปกว่า 20,000 บาทค่ะ แต่พอมากระทบกับช่วงที่อากาศหนาวจัดนะคะทำให้ข้าวไม่ออกรวงทั้งที่ดูแลเป็นอย่างดี และก็หวังว่าจะได้เงินจากการเกี่ยวข้าวไปขายตามโรงสี เพราะแปลงนี้ไม่ได้เข้ากับโครงการรับจำนำข้าวแต่เมื่อถึงวันที่เก็บเกี่ยวก็พบว่าข้าวไม่ออกรวงเมล็ดลีบ เกี่ยวไปก็ไม่ได้อะไร ก็คงจะต้องปล่อยทิ้งไป ไม่มีเงินลงทุนทำนาต้องปล่อยให้นาร้าง เหมือนกับเพื่อนชาวนาอีกหลายๆคนที่ปล่อยให้นาร้าง ทั้งที่ตอนนี้นะคะน้ำจากคลองชลประทานก็ปล่อยมาให้ทำนาแล้ว แต่ข้าวที่ทำแล้วไม่ออกรวง และเงินค่าข้าวในโครงการรับจำนำข้าวก็ยังไม่ได้ ทำได้เพียงอย่างเดียวค่ะได้แต่นอนกอดใบประทวนอยู่ทุกวันนี้
แล้วเงินค่าจำนำข้าวที่ผ่านมาได้ยัง
ยังเลย
เท่าไหร่ไม่รู้
ของผมแต่ข้าวของผมนะแสนกว่าบาท150,000กว่าเท่าไหร่เกือบ160,000อ่ะ
ได้ตังค์หมดไหมฮะ
โอ้ยอยากจะให้ดูเลยตอนนี้เหลือ40 บาทตอนนี้ <laughs> มีอยู่40 บาทนี่มัน จนจะไม่มีจะกินอยู่แล้ว ตังค่าข้าวก็ยังไม่ได้ได้แต่ใบประทวนมานอนกอดอยู่ที่บ้านนะ จะต้มกินก็ต้มไม่ได้ทีนี้ ดำน้ำน้อย ดำน้ำลอย สงสัยมันจะกระทบไปนี้หรือเปล่า
เกิดเหตุสลดนะคะเมื่อพี่เขยเมาค่ะแทงน้องเขยเสียชีวิตที่หน้าบ้าน พันตำรวจโทพงศกรเหมราชนะคะสารวัตรเวรสภ.เมืองราชบุรีได้รับแจ้งเกิดเหตุใช้อาวุธมีดแทงกันทำให้มีผู้เสียชีวิตที่เกิดเหตุบริเวณบ้านเลขที่ 9/3 ซอย 4 สิริชัยถนนเขางูเขตเทศบาลเมืองราชบุรีจึงรุดไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยมูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์ในที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งรายทราบชื่อต่อมาคือนายชูศิลป์สิทธิศักดิ์ศิลป์อายุ 61 ปีอยู่ที่บ้านเลขที่ 96 ถนนเขางูตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองราชบุรีสภาพศพนอนหงายถูกอาวุธมีดแทงเข้าที่หน้าท้องหนึ่งแผลภายในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุรายนี้ไว้ได้ด้วยค่ะคือนายลายแก้วโตอายุ 77 ปีอยู่บ้านที่เกิดเหตุซึ่งอยู่ในอาการมึนเมาด้วยนะคะจากการสอบสวนเบื้องต้นนั้นทราบว่านายลายผู้ต้องหาเป็นพี่เขยส่วนนายชูศิลป์ผู้เสียชีวิตนั้นเป็นน้องเขยซึ่งทั้งสองคนมักชอบดื่มสุรากันทุกวันนะคะผู้ต้องหาเวลาเมาก็จะเป็นนักเลงชอบหาเรื่องแต่ผู้ตายนั้นพอเกิดอาการมึนเมาแล้วก็จะเข้าบ้านนอนค่ะแต่ก่อนเกิดเหตุนั้นทั้งสองนะคะก็ดื่มเหล้ากันตามปกติต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันเข้าที่พักแต่นายลายเมาแล้วเกิดอาละวาดค่ะเข้าไปทำร้ายนางกรุณาซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายจนศีรษะแตกนะคะจากนั้นนางกรุณาได้เดินไปตามนายชูศิลป์ซึ่งกำลังนอนอยู่ในบ้านเมื่อนายชูศิลป์ออกมานายลายก็คว้ามีดปลายแหลมแทงเข้าที่หน้าท้องหนึ่งครั้งจนล้มฟุบลงและเสียชีวิตในเวลาต่อมาหลังจากที่ก่อเหตุแล้วนะคะผู้ต้องหาได้แอบเข้าไปหลบอยู่ในบ้านข้างเคียงค่ะและเจ้าหน้าที่นะคะก็ทำการจับกุมได้พร้อมกับอาวุธมีดของกลางอย่างไรก็ตามค่ะเจ้าหน้าที่จะได้นำตัวผู้ต้องหารายนี้ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวเศรษฐกิจและพยากรณ์อากาศค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมพลาดโอกาสในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วนั้น คุณผู้ชมสามารถรับชมและอ่านข่าวสารย้อนหลังได้ค่ะ คลิกไปที่ www.hctv2u.com แหล่งรวบรวมข้อมูลข่าวสาร และหนึ่งช่องทางของ Facebook ค่ะ คลิกไปที่ www.facebook.com/hctvnews เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถรับชม และอ่านข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วย้อนหลังได้เช่นกัน เช่นเคยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการสมัครเป็นสมาชิก กับบริษัท Huachang Cable BroadBand จำกัด หรือ HCTV ของเรานะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดพื้นที่ในการให้บริการและรายละเอียดต่างๆได้เช่นเคยค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032310262 หมดเวลาของการรายงานข่าวแล้วนะคะดิฉันกาญจนาสินมา และฝ่ายข่าว HCTV ทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในช่วงต่อไป สวัสดีค่ะ